ไอ้คนชื่อจักรีเนี่ยนะ หมายถึงวันที่สิบห้ากุมภานะ นะเตรียมรับหมายด้วยหมายออกไปแล้วสิบห้ากุมภาถึง หมายแรกนะจักรี นะ จะเลื่อนยังไงก็ไม่ว่ากันนะ จักรีนะ สิบห้ากุมภารับหมายด้วยหมายหนึ่ง แล้วก็ ต่อไปก็หมายสองก็รอแล้วกัน แต่ถึงเวลาไม่มาหมายสองหมายสามก็มาคือหมายจับ นะ จักรีก็คงเหนื่อยหน่อยแหละนะ ส่วนไอ้มุนีเนี่ยนะ ไม่นานหรอกตอนนี้กำลังถอดเทปอยู่ ถอดเป็นรายกรรม คงจะโดนหลายกรรมอ่ะมุนีเนี่ยเพราะว่าไลฟ์สดทุกครั้งเราเก็บคลิปทุกครั้ง แล้วเราก็ถอดเทปทุกครั้ง กำลังถอดเทปทีละทีละประโยคทีละประโยคทีละประโยคนะมุนีนะ ถึงเวลามุนีเนี่ย ก็ไม่ต้องมากราบตีนนะบอกก่อนเพราะ ในอดีตเนี่ยเคยไปกราบใครก็ไม่รู้ที่ช่องแปดนะ แต่สำหรับผมเนี่ยเอาเป็นรายกรรม นะคงไม่ต่ำกว่าห้าสิบกรรม กรรมหนึ่งก็ไม่มากหรอกกรรมละสองปี นะคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะ นะแล้วเดี๋ยวจะดูว่าอันไหนที่มันเข้าพรบคอมมันจะแยก ไม่เอาเป็นหมิ่นประมาทเอาเป็นพรบคอม นะฮะแล้วเดี๋ยวจัดให้มุนีเนี่ย นะไม่ต้องกลัว ถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวได้มาเจอแน่ที่พระประแดงอ่ะนะ แล้วก็เตรียมทนายไว้ได้เลย เป็นรายกรรมสำหรับมุนีเนี่ยนะครับ รับรองไม่ต้องมากราบตีนะจะบอกให้ตมาแล้วจะเตะเสยเลยไม่มีกราบครับนะ ก็เรียนให้ทราบนะสำหรับมุนีเนี่ยกำลังถอดเป็นรายกรรมอยู่ ทุกคลิป นะ จัดให้นะ จัดให้แบบมุนีแบบ สะใจเลยเอาตามที่มุนีท้าเลยว่า นะบ้าอำนาจไม่บ้าอำนาจน่ะ ไม่รู้แต่บังคับใช้กฎหมายกับมุนีอย่างเดียวนะ อดีตเป็นยังไงนะปัจจุบันฉันรักเธอรับรองได้ นะสำหรับมุนี นะครับ นะ ก็ลองดูนะ ก็ นะครับโอ้ยมุนีเนี่ยเขาเก่งปากดีแต่เขาเคยไปกราบตีนใครก็ไม่รู้ นะที่ช่องแปดมาแล้ว นะครับ รับรองผมจัดให้ทุกกรรม แต่ละกรรมแต่ละกรรมแต่ละกรรมเนี่ยนะ นะ มันไม่ใช่ของจริงหรอกไอ้มุนีเนี่ยมันดีแต่ปาก <laughs> พอมันโดนส้นตีนสักทีมันก็มันก็กราบตีนแล้ว นะไอ้เนี่ยมันประวัติมันต้องรู้อยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงมุนีอ่ะนะเดี๋ยวจัดให้ แต่มาพระประแดงก็เตะเสยเลยไม่ต้องทำอะไรมากหรอกไม่ต้องมากราบตีนบอกพี่ขอโทษขออภัย เตะเสยอย่างเดียวนะ นะบอกให้เลย นะครับ ไอ้พวกที่แบบเล่นของเนี่ยแทงไม่เข้าฟันไม่เข้าเนี่ยเจอส้นตีนไปรับรอง นะเลือดกบปากทุกรายนะไอ้พวกไอ้พวกอ้างตัวเป็นผู้ผู้มีอิทธิฤทธิ์เดชนะ สักยันต์เต็มตัวอย่างเงี้ยอย่างไอ้มุนีอย่างเงี้ย นะเจอเตะเสยปากเนี่ยรับรองเลือดกบปาก รับรองไอ้พวกแทงไม่เข้าเนี่ยเดินโดนเตะ นะเลือดกบปากเนี่ยรับรองว่า จบอะมุนีอะนะเตรียมตัวได้เลยมุนีนะ เอาไปสัก สามสิบกรัมแล้วกัน นะกรัมละสองปีก็ไม่มากหรอก แล้วก็เรียกค่าเสียหายมันสักล้านหนึ่งนะ ให้มันเกินล้านนะถ้าศาลให้เมื่อไหร่เนี่ย บังคับคดีแล้วไม่มีแล้วก็ฟ้องล้มละลายไม่ให้ให้หมดตัว นะไอ้มุนี แล้วอย่ามากราบตีนกราบตีนเตะเสยบอกแค่นั้นแหละนะครับ นะ รับรองไม่เคยเจอของจริงเจอของจริงแล้วจะหนาว นะจะบอกให้นะ ก็วันนี้ก็รอดูกรมป่าไม้นะครับก็จะไปแจ้งความที่สภ.กกตูมนะ ก็สิบกว่าคนที่ที่ทราบมานะ ส่วนเรื่อง หมายจงหมายจับอะไรเนี่ย ก็รอต่อไปนะ อย่าไปคิดอะไรมาก ถึงเวลา ถ้าฟ้าสางเมื่อไหร่ก็จะไลฟ์สดให้ดู นะ ไอ้พวกนี้มันก็เด็กอยู่แถวนู้นแหละ แถวอยู่ นะภาคหนึ่งอ่ะนะเคยถูกไอ้สภ.ชัยบาดาลเนี่ยนะ เคยโดนคดีที่สภ.ชัยบาดาลเนี่ย แอบอ้างนะ แอบอ้าง แอบอ้าง นะถูกดำเนินคดีที่สภ.ชัยบาดาลประวัติของมันนะนะ แล้วก็เคยถูกจับ นะ คดีโอ้อวดอุตริอะไรของมันนะนะ คดีเก่ามันยังไม่จบหรอกเดี๋ยวจะไปตามคดีที่สภ.ชัยบาดาล นะว่า ตำรวจทำไปถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวจะถามผู้กำกับชัยบาดาลว่าคดีมุนีไปถึงไหนแล้วของเก่านะ เดี๋ยวคดีเก่าๆเนี่ยจะย้อนหลังมาดูหมดแหละ ไหนพวกมีประวัติอย่างเงี้ย นะประวัติเกี่ยวกับเรื่องกระทำความผิดเนี่ย เดี๋ยวมันเช็คไม่ยากหรอกนะไอ้พวกมุนีเนี่ยถ้ายังปากดีเนี่ยนะ รับรองว่าเจอส้นตีนไปรับรอง นะครับไอ้ที่บอกไปออกรายการแล้วแทงไม่เข้าฟันไม่เข้าอ่ะเจอส้นตีนไปรับรอง คอนเวิร์ตของผมเนี่ย เลือดกบปากนะ ทำไมนางรำ เขามาถวายอะไรเป็นสิทธิ์ของเขาอะครับนางรำนะ เอาเชื่อของเขา เขาคิดว่าเจ้าแม่ตอตะเคียนยังอยู่เขาคิดว่าตะเคียนอะไรยังอยู่ก็สิทธิ์ของเขา ให้เขามีรายได้นะไม่เป็นไรหรอก นะเราไม่ต้องไปสนใจมันว่ามันเรื่องเล็กน้อยนะ นะ ถามอีกแล้วเรื่องปารีณา ไม่รู้ว่าสมองส่วนไหนมาคิด ผมตอบไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้วเรื่องปารีณาว่าเขาจะมีเอกสารสิทธิ์คุ้มครอง นะไอ้คนที่มาถามเนี่ยควายจริงๆ ผมบอกเลยควายมากๆเลยที่มาถามเรื่องปารีณาเนี่ย เอาสมองเนี่ยไปคิดอย่างอื่นได้แล้วเรื่องคุณปารีณาเนี่ยเขามีสารสิทธิ์คุ้มครอง นะไม่ต้องมาป่วนนะครับ บ้านของชัยพลเนี่ย นะเขาสร้างมาก่อนก็ไม่ผิดนะครับในความคิดผมนะแต่ที่เขามาสร้างใหม่เนี่ยคือเขาสร้างปีหกสาม ในการก่อสร้างสิ่งที่ปลูกสร้างใหม่เขาสร้างปีหกสามกฎหมายถือว่าเป็นความผิดนะครับแต่ถ้าบ้านเขาสร้างก่อนปีห้าเจ็ดเนี่ย นะครับก็ไม่ผิดเพราะว่าเป็นเขาอนุโลมให้สร้างสร้างบ้านได้นะ ถึงไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็สร้างได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ทุกอย่าง นะครับ ตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็หลบหนีไปเยอะแล้วนะ ผมไม่ค่อยกังวลนะคือ หลายๆเคสเนี่ยนะ คือ เราไม่ค่อยกลัวดาราพวกทนายซูเปอร์สตาร์พวกเนี้ย นะครับ ผมไม่ค่อยกังวลหรอกเพราะว่าแต่ละคนก็หิวอ่ะ หิวเงินอ่ะ หิวแสงทั้งนั้นแหละนะ ผมเชื่อว่าทนายของจังหวัดมุกดาหารหลายคนเนี่ย ตอนสมัยเราทำครูจอมทรัพย์เนี่ย นะทนายเก่งๆเยอะที่มุกดาหารนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาจ้างทนาย <laughs> ซูเปอร์สตาร์หรอกเพราะว่าทนายซูเปอร์สตาร์พวกนี้โง่ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ว่าเก่งกาจอะไรเลยขึ้นศาลเนี่ยนะ มันขึ้นเองมันโง่มันมันแพ้หมดอะคดีมันไม่เคยชนะหรอก นะมันไม่เคยชนะคดีหรอกไอ้ทนายพวกซูเปอร์สตาร์เนี่ย บางคนเนี่ยนะผมจะเล่าให้ฟัง คดีขี้หมาด้วยซ้ำๆไปคดี ผู้อนุบาลเนี่ยนะ ไปเก็บตังค์เขาเนี่ยตั้งหลายตังค์เนี่ยนะ และสุดท้ายเนี่ยแพ้คดีคดีแค่คดีผู้อนุบาลเนี่ยไม่มีผู้ไม่มีผู้คัดค้านเนี่ย ศาลยังยกเนี่ยถือว่าเฮงซวยมากแล้ว ทนายแบบนี้เขาเรียกทนายกระจอก ไม่ใช่ทนายโซเชียลมีเดียหรือทนายเทวดาทนายพวกนี้คือทนายที่ ที่ เขาเรียกอะไรอาศัยความเป็นออกสื่อบ่อย นะยืนถือป้ายรับจ้างถือป้ายเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยคือทนายแบบ เอาตังค์เขาอย่างเดียว จะปรึกษาที่ต้องเสียห้าพันจะต้องโอนเงินก่อนจะเจอตัวต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ผมบอกเลยว่า ผมมาเนี่ยมาช่วยเนี่ยที่ปราจีนบุรีวันเนี้ยบาทหนึ่งผมก็ไม่เอาเขา ลูกเขาเสียชีวิตสองคนนะ เขาก็ช้ำพอแล้ว แล้วลูกเขาเสียชีวิตแล้วยังตกเป็นผู้ต้องหาอีก นะ เอออย่างเงี้ย ผมไม่เคยปรึกษาผมมาไม่ต้องเสียตังค์สักบาทผมมาด้วยใจมาด้วยความที่มาให้ความเป็นธรรมกับเขาว่าตกลงลูกเขาผิดหรือไม่ผิดนะมาพิสูจน์ความความผิดความถูกว่า พนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับคนตายไปแล้วพูดไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านเขานะสองศพด้วย คดีต่างๆเนี่ย นะถ้าผมมาในพื้นที่เนี่ยนะผมถือว่าผมมาเยี่ยมเยียนผู้กำกับนะมาพูดคุยกัน นะครับ บาทหนึ่งผมก็ไม่เคยเก็บนะชาวบ้าน ไม่ต้องมาเสียค่าที่ปรึกษาผมห้าพัน สามพัน สองพันไม่มีนะครับชมรมนิติกรรมไม่เคยเก็บเงินค่าที่ปรึกษาใครปรึกษาฟรีหมดนะครับไม่ต้องเสีย สองพัน ไม่ต้องเสีย ห้าพัน ทุกอย่างของเราฟรีหมด นะปรึกษาได้เลยมาปรึกษามีคนตอบมีคนตอบข้อกฎหมายให้คุณทุกทุกประเด็นยกเว้นมาถามแบบคนตีนก็ไม่เขาไม่ตอบนะครับต้องบอกเลย นะ เราไม่เคยเก็บเงินค่าที่ปรึกษาแม้แต่บาทเดียวนะครับชมรมกรรมเนี่ยปรึกษามาทาง inbox ชมรมไม่ต้องมาปรึกษาทางโทรศัพท์นะครับรับโทรศัพท์ไม่ไหวไม่ไม่อยากตอบ ถ้ามีปัญหาเนี่ย นะครับติดต่อเข้ามาทาง inbox ชมรม นะครับและรับบริการฟรีหมดครับไม่มีเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะและถ้าเรื่องของคุณเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจริงนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมจริง เราดูแลให้นะรับรองเหมือนกับ เคส ที่เมื่อวานคิดจะฆ่าตัวตาย นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ เราก็ให้ รองแป๊ะนะครับมีแป๊ะของผมเนี่ย ช่วยดูแลคดีให้เขานะเพื่อให้เขาได้มีทางออกแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องไปฆ่าตัวตาย ทุกอย่างจะมีทางออกได้เสมอ เข้าประตูหน้าไม่ได้ก็ต้องเข้าประตูหลังประตูหลังไม่ได้ก็ต้องปีนหน้าต่างปีนหน้าต่างไม่ได้ก็ต้องปีนชั้นสองทุกปัญหายังมีทางออกอย่าไปคิดสั้นฆ่าตัวตายต้องคิดถึงลูกถึงเมียนะ นั้นตรงเนี้ย นะครับ ก็ ทุกปัญหาเนี่ยมีปัญหาก็มาคุยกันนะแต่ประเภทแบบจะมาขอยืมเงินนี่ไม่เอานะ ประเภทมาขอยืมเงินมาขอนู่นขอนี่เราไม่เอา นะครับเราไม่ใช่มูลนิธิเราใช้เงินส่วนตัว นะครับของผมเองกับทีมงาน ดังนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินค่าที่ปรึกษา สองพัน ห้าพัน ไม่มีนะ ไร้สาระ โตมึงปรึกษาหาอะไรวะปรึกษาโง่ๆมีทนายโง่ๆแบบเนี้ยไปปรึกษาทำบ้าอะไร สองพัน ห้าพัน ไอ้เหี้ยปรึกษาอะไร ปรึกษาแค่ขนาดคดีคดีผู้อนุบาลยังแพ้เขายังยกศาลทำให้ศาลยกกระจอกแล้ว ไม่ตัวเองไม่เคยขึ้นศาลก็อย่างเงี้ย รับจ้างถือป้ายอย่างเดียวรับจ้างพาออกสื่อเก็บตังค์ก็อย่างเดียว มีคนร้องผมมาเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนนะครับ นะไปโทรศัพท์ไปเนี่ยปรึกษานะถ้าถ้าจะเจอตัวจริงเนี่ยต้องเสียห้าพัน โอ้โหมึงซุปเปอร์สตาร์ขนาดไหนวะเป็นทนายส้นตีนทั้งนั้นนะพวกเนี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกทนายพวกเนี้ย มีแต่ราคาคุย ไอ้ห่าขี้โม้ นะมาหาผมเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์หรอก แล้วผมทำงานได้ดีกว่าด้วย แค่ผมโทรศัพท์ยกหูไปเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่ประเภทมายืมตังค์ผมไม่เอานะ ยืมตังค์ผมเนี่ยมาหลายคนมายืมตังค์ในในเพจผมไม่ให้หรอกนะผมบอกให้เลย เราไม่มีนโยบายนะ คดีต่างๆเนี่ยนะครับถ้าคุณเดือดร้อนจริงคุณไม่รับความเป็นธรรมจริงเราตรวจสอบแล้วนะครับจริงนะ รับรอง ไม่เกินสิบห้าวันทุกอย่าง คุณต้องได้รับความเป็นธรรม นะเหมือนมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเด็กพิการ ถูกคนร้ายเนี่ยเอาเลขบัญชีไปหลอกลวงคนทั่วไปหมด ถูกคดีนะครับขณะนี้เรากำลังพิสูจน์นะให้อยู่ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้าเนี่ย น้องคนนี้ก็จะได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่นะครับคดีต่างๆเนี่ย ก็ จะสามารถจับคนร้ายตัวจริงมาได้แล้วเราก็จะมีการช่วยเหลือคนที่ถูกแบบน้องคนนี้อีกสิบกว่าคดีนะสิบกว่าราย นะครับอันนี้เราก็ทำให้ฟรีไม่ต้องคิดตังค์นะเป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของของเด็กพิการของคนอีกหลายคนที่ถูกหลอกลวงนะ ดังนั้นเนี่ย นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องมากังวล นะ หลายคดีเราตามให้เนี่ยท่านไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าที่ปรึกษานะครับอย่าไปโง่ปรึกษาทนายโง่ๆแบบพวกนี้เลย ไอ้ทนายที่รับจ้างถือป้ายอะไรพวกนี้มันโง่นั่นแหละ ไม่ได้มันเก่งกาจแล้วขึ้นศาลไป ไปฟ้องคนนั้นคนนี้ยกหมดอ่ะ นะคดีมันเองมันไม่ยกมันไปฟ้องเขายังยกเลยแล้วมันจะไปทำคดีให้ชาวบ้านได้ไงคดีทนายส้นตีนแบบนี้ทนายโง่ๆแบบนี้ อย่าไปสนใจมากนะ เชื่อผมอะอย่าไปอย่าไปปรึกษาเลยเสียดายตังค์ นะ ไปปรึกษาอะไร สภาทนายความดีกว่าอีกเงินก็ไม่เสียทนายความเขาก็สภาทนายความเขาก็มีเขาก็มีความเก่ง นะครับสภาทนายความเนี่ยยุคนี้เก่งเยอะนะทนายความของสภาทนายความเก่งๆเยอะอย่าไปใช้ทนายโซเชียลมีเดียเลย ทนายโซเชียลมีเดียก็ซุปเปอร์สตาร์แล้วนั่นน่ะจะไปทีต้องเก็บค่าเดินทางสองแสนอ่าต้องถ้าจ้างความก็ต้องมีห้าแสน บ้าเปล่า เออเลอะเทอะชิบหายนะ ผมเรียนอย่างนี้แหละนะ ก็เดี๋ยวพบกัน นะฟ้าสางแน่นอนนะจะวันไหนก็นั่นเอง รอดูนะครับมันจะมียุทธการฟ้าสางแน่นอน นะเขาตั้งชื่อไว้หมดแล้วนะว่ายุทธการฟ้าสางอะไรนะ นะครับอีกไม่นานเกินรอ นะครับคงไม่เกิน นะครับ ไม่นานเกินรอหรอกอีกไม่เกินสองสัปดาห์ จะได้เห็นยุทธการฟ้าสางแน่นอน นะครับส่วนใครจะเป็นผู้รับอั่งเปาใครจะเป็นผู้รับดอกกุหลาบหรือจะได้รับของขวัญโรเล็กนะนะครับเรือนทองนะฝังเพชรสองข้างก็รอดูแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับ แฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับ เมื่อชาติต้องการนะครับสวัสดีครับ